พระคาถากวางเหลียวหลัง หมั่นภาวนาเจริญสติ เป็นเมตตามหาเสน่ห์ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู เสริมโชคลาภวาสนาบารมี การงานค้าขาย ให้สำเร็จด้วยพระคาถากวางเหลียวหลัง ส่งผลโดยตรงกับเรื่องความรัก เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู ส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ สวดทุกวันดีนักแล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itthiyo taruṇo jāto, samācittaṃ samāgamo, cittaṃ samāgamma, na jālīti, prasiddhilābhā, prasannacittā, sadā hontu, piyaṃ mama. Sabbe janā bahūjanā, sabbe disā samāgatā, kālabhojanā vikālabhojanā, āgacchanti piyaṃ mama. Ehi mā mā เงินมาลาภมา อุอากะสะ bhavantu me มิมิ เมตตามิมิ Itthiyo taruṇo jāto, samācittaṃ samāgamo, cittaṃ samāgamma, na jālīti, prasiddhilābhā, prasannacittā, sadā hontu, piyaṃ mama. Sabbe janā bahūjanā, sabbe disā samāgatā, kālabhojanā vikālabhojanā, āgacchanti piyaṃ mama. Ehi mā mā เงินมาลาภมา อุอากะสะ bhavantu me มิมิ เมตตามิมิ Itthiyo taruṇo jāto, samācittaṃ samāgamo, cittaṃ samāgamma, na jālīti, prasiddhilābhā, prasannacittā, sadā hontu, piyaṃ mama. Sabbe janā bahūjanā, sabbe disā samāgatā, kālabhojanā vikālabhojanā, อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิทธิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิทธิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิทธิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิทธิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิตถิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิตถิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิตถิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิตถิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ อิทธิโยตรุโนชาโต สมาจิตตัง สมาคโม จิตตังสมาคมะ นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สทาโหนตุ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉันติ ปิยังมะมะ เอหิมามา เงินมาลาภมา อุอากะสะ ภวันตุเม มิมิ เมตตามิมิ